ขอเชิญร่วมพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ในวันพุธที่ 26 มกราคม 2565 ณ อุโบสถ วัดช่องลม ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป หมายเหตุ ผู้ร่วมพิธีต้องปฏิบัติดังนี้ แต่งกายให้สุภาพ ต้องปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และต้องแสดงผลการตรวจ ATK ภายใน 72 ชั่วโมง และผลการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ด้วย จึงเรียนมาเพื่อทราบ